สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Seven Knights Kakao นะฮะ เย่ก็หลังจากที่ <laughs> ทำคลิป เมื่อกี้เสียงค้าง ก็หลังจากที่ทำคลิปUndertale ไปเยอะแยะมากมายมหาศาลนะฮะ ผมก็ <laughs> อยากมาเล่นเกมบ้างนะ จริงๆผมก็อยากจะเล่นเกมอื่นนะ แต่คือไม่มีเกมเล่นนะฮะ มีแต่เกมเดียวที่เล่นอยู่ทุกวันเนี่ย เกมเนี้ยนะฮะ ก็วันนี้จะมา PVP กันนะฮะ ผมว่าทำเกมนี้ก็คงจะไม่ว่าอะไรกันนะ เพราะว่าอยากทำอ่ะ เอาจริงๆผมอยากทำนะ มาแมตช์เลิกยอนฮีเปิดก่อนนะคอม speed เร็วกว่า damage ยอนฮีโคตรแรงเลยฮะ 7,000 น่าอาริไอคิเลียวเราได้เปิดเร่ง turn ไปก่อนนะฮะ2 turn จังหวะนี้ก็เจ็บอุ้ยแม่งอึดมากเลย <laughs> อึดมากฮะ อุ้ยมันใส่2 skill มาไม่โดนไม่โดนฮะถือว่าเสียไปโต้กลับ ใส่ไปเหมือนกันฮะ อ๋อคิเลียไม่ใช่คิเลียวมันชื่อว่าอะไรวะอาริเซียหลับไปโอ้ยโอ้ย ไม่สวนกันไปสวนกันมาอันนั้นแหละให้คนอื่นเขาเปิดมั้ง <laughs> โอ้ยมันเร่ง turn มา3 turn ว่ะชิบหายละคินเวียเราจะอยู่ได้ไม่นานฮะ อุ้ย damage ก็ใช้ได้อยู่เอาเร่ง turn ไปอีกฮะปึ้ม เฮ้ยเราจะได้เปิด skill Awaken แล้วฮะ ไอยอนฮีเปิดท่านี้มาน่าจะมีการเสียว เร็วๆเราเสียวไปแล้วฮะทีนี้เราก็ได้เปิด skill Awake ไงล่ะเปิดรีบเปิดก่อนที่จะโดนบ้องเท่งนั่นแหละแรงฮะท่านี้สุดยอดเป็น skill Awake ก็ต้องแรงแล้วโห20,000 <laughs> ขนาดคามาที่ว่าอื่นก็ยัง 7,000 นะติดบล็อกด้วยนะโอ้ชิบหายแล้วมันติดสถานะว่ะ ยอนฮีได้เวลาสวนแล้วยอนฮี เหลือแค่นางคนเดียว นั่นแหละ เปิดตันไปอีกฮะ นี่เรามีสัตว์เลี้ยงเพิ่มโอกาสติดสถานะนี่ก็ยิ่งดีเลยฮะโอ้โหติดตันอย่างนี้ชนะแน่นอนโคตรชัวร์ เปิด skill Awake มาอีกนะฮะทำให้กันอีก4ฮิตมั้งนะฮะ แล้วก็บวก damage เพิ่ม MP5 อีก2ครั้งปะ นั่นแหละสุดยอดฮะชนะไปแล้ว <laughs> เจอทีมถึกใช่ไหม น่าใช่ครับเพราะเอาอีวานเข้ามา <laughs> เปิดไป ติด dead เป็น1ตัวฮะ โอเค มันสวนกลับมาฮะ อีก2ครั้งมันก็จะได้โซ่ปักหัวครับอีวานเปิดโล่นมาฮะ ใส่ skill ตันไปอ่ะติดไหมอ่ะน่าจะติดนะเพราะว่าเปิดไมค์นี่มันติดตันไปเลยไม่ใช่ติด dead ไปเห็นไหมติด4ตัวเลยฮะเอ๊ะ4ตัวปะ ดู damage นะสิโคตรรุนแรง3ตัวนี่ว่ะ เปิดอันนี้ไปด้วยฮะใบก็น่าจะติด ติดไหม เฮดโดติดนะฮะเหลือแค่นี่คนเดียวมันจะเปิดใส่ใครวะโอ้ใครเฮรอนไม่เป็นไรฮะมันมี6ครั้งเนี่ย เฮดโดเสียหลายไปฮะยอนฮีเปิด skill นี้ขึ้นมาต้องมีการตายเกิดขึ้นแน่นอนฮะ <laughs> เห็นว่าตาย2ตัวฮะแต่นี่มันอึดฮะเราก็ต้องทำใจไปมันก็เปิด skill Awake ขึ้นมาฮะเพิ่มเลือดอีก1,000 Holy shit ไม่โดนใครฮะโดนแค่ซินเวียที่เป็น undead ก็ไม่ตายไงล่ะส่วนไป ท่านี้รุนแรงอ่ะรุนแรงอุ้ยเห็นไหมฮะแรงจริงๆบอกเลย เฮ้ย skill Awake skill Awake โอ้โหแม่งเก็บ3ตัว นี่นะฮะก็ยังเหลือซินเวียคนนี้ที่เพิ่มเติมคือ damage แรงสัสๆตัวลนจะทำอะไรได้ไหมเนี่ยมันเปิดมาเดี๋ยวลงน่าจะตายอีกรอบฮะ ยันทีเหลือนางคนเดียวให้ใส่ skill ได้ มาสวนไปก่อน อ่ะ จะตายไหมจะตายไหม เฮ้ยไม่ตายว่ะตายแค่ใคร มันเหลืออีกตัวนึงอ่ะถ้าเกิดมันเร่ง turn มานี่ก็น่าจะเสียวละเออนั่นแหละ เฮ้ย skill นี้มาพอดีเลยอ่ะปิ้วโอ้ย <laughs> เหลือมึงแล้วอเลงไม่มีแหวนเกิดใช่ไหมไม่มีแหวนเกิดใช่ไหมเออ โอ้ยทีม ถึกเดทใช่ไหม น่าใช่ ไม่มีว่ะเราเปิดก่อนฮะเพราะว่าเรา speed เยอะกว่าเร่ง turn ไป2 turn อ่ะมันก็ไม่กันสถานะแล้วคาเฮลอนมันมีอยู่นะมันทำให้กันสถานะไอ้ตัวนี้ โอ้ยลิงเปิดมาน่าจะเจ็บอ่ะ <laughs> damage แรงเพราะไอ้นี่ฮะไคเฮลอน เปิด skill นี้ไปก็น่าจะรุนแรงอยู่นะเพราะเราก็มีตัว boost damage ตั้ง2ตัวแน่อุ้ย คิดเร็วดับไปฮะ คิดเป็นใบอีกเหลือลิงคนเดียว แม่งเร่ง turn โดนซินเวียอีก <laughs> ส่วนปลายติด death ด้วยแล้วก็เร่ง turn ไปอีก2 turn โอ้ยเหี้ยหลับไปแล้ว เออตีลิงอีกสุดยอดฮะซินเวียแม่งฉลาดชิบหาย แล้วก็ตายไปฮะ <laughs> โดนเร่ง turn ไป6 turn ตาย3เลยเหรอไม่คิดว่าจะตายหมดอ๋อเปิด skill นี่มาต้องมีการเก็บตัวเก็บตัว เฮ้ยไม่ตายว่ะลิงมันจะอึดไปไหนวะเฮ้ยเปิดไปอีกฮะอุ้ยไอ้นี่มันก็อึด <laughs> อ่ะเปิดใส่ใครใส่คิดเสียหลายมากฮะมันคือเร่ง turn นะท่านี้เร่ง turn คิดก็ดับไปเออ แต่มันน่าจะไปใส่ลิงอะไรอย่างเงี้ย เปิด skill นี้มาอีก ไอทีมเขาไม่ใส่ skill นี้ก็คือมันน่าจะหมด skill นะฮะ แรงแรงใช้ได้ไอ <laughs> มันเปิดอะไรตอนนี้วะ ชิบหายละ จังหวะนี้คือต้องสวน เฮ้ยนี่ก็แรงอยู่นั่นเนี่ย เปิด skill เวกขึ้นมา พูดอะไรไม่รู้ฮะแค่ดึงดาวมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแล้วก็เหลือลิงคนเดียวอุ้ยอุ้ย มันโกรธมันโกรธฮะ ไม่เป็นไรฮะว่าแค่สลับ information แต่ไม่เป็นไร ไม่มีใครตายฮะ สวน ชนะ อ๋อเปิดก่อนฮะอุ้ยอาเทโอหลับไปอ่ะมันติดเดนฮะ ทีนี้ว่าไง ลิงตายไหมลิงตายไหม ตายนะฮะ มันเกิดมาตัวเดียวไงอี ลิงเอ้ยมันมีแหวนชุบอ่ะเลือกเกิดมาแค่นั้นนะเกิดแล้วมีเลือกแค่นั้นคุณมีแหวนชุบฮะอ๋อคิดเลยโดนไป3ฮิตแล้วฮะ โอ้ยสามครั้งไม่ใช่3ฮิตเอื้อสับสไปไปอ่ะ การสถานะยังไม่หายไปนะฮะมันมีกันได้3 turn อุ้ยอันนี้ใส่ไปท่านี้มาก็แรงใช้ได้ สวนไปสิ ลิงตายละเขาเนี่ยแหละลิงจะไม่ได้เกิด แต่ท่านี้ไปเป็นไงเป็นไงเป็นไงหายหมดไหม อุ้ยหายไป3ตัวฮะ holy shit สไปเกิดมาทำไม <laughs> ไอ้ท่านี้มันสุ่มใครตายคนนึงนี่หว่ากูจำได้อ้าวเดี๋ยวลงไปละแล้วเกิดใหม่ไง <coughs> หายไปซะ เนี่ยแหละฮะทีม damage มาแล้วเปิดโดนเปิดก่อนด้วยแพ้แน่นอนฮะจังหวะนี้ ดู damage นั่นสิฮะ มันก็เปิด skill ก่อนฮะ เฮ้ยเราเปิดก่อนว่ะ สับเพโอไป <laughs> ดู damage นั่นสิฮะช่างกระทำชำเรา มันเกิดใหม่ฮะ เอามันเร่ง turn มา แล้วก็ทำให้ติดสถานะนี้ด้วยทำให้เลือดเพิ่มน้อยลงป่ะแล้วทีนี้ไคลอนก็จะใช้ท่านั้นฮะ ท่าลบ buff นั่นไง ทีนี้เราก็เสีย แล้วมันก็ใช้ skill เห็นไหม แล้วมันเราหลุดเร่ง turn ไปแล้วเราก็ติดสถานะได้ฮะ ใครจะติดบ้างอ๋อมีแค่คีเรียวคนเดียวถือว่าดีมากฮะเฮ้ยไม่ใช่คีเรียวคนเดียวดิไอ้คาเฮรอนด้วย เปิด skill นี้ไปต้องมีเจ็บดิ แต่โดน3ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ <laughs> เอสหลับไปแล้ว damage ก็จะเบาลง ไอ้นี่หลับไปด้วยไอ้เดลโลนนะฮะ เรียกว่าตัว boost damage หายไปแล้วฮะ ว่าไงว่าไงท่านี้มาเฮือสไปค์กับหลับฮะเอาติดเดสไปอีกเราการตายอย่างเดียวฮะสำหรับไคลี่ แม่งหายไปแล้วเรโลนเกินใหม่ เร่ง turn ไปอีกฮะ บูมหายไหมเทโอยังไม่หายฮะ เร่ง turn มาฮะซินเวียน่าจะดับโดนเร่งไปแล้วปะ ว่าละ ยอนฮีส่วนไป damage แรงชิบหาย เปิดท่านนี้มาฮะ ไอ้นี่ก็หลับต่อไปฮะ ไอ้นี่สวนมาถ้าเกิดยอนฮีโอ้ยอนฮีกระพริบแล้ววะ แต่ท่านนี้ไปก็น่าจะมีการเดือดร้อน นั่นแหละฮะ เราอาจจะแพ้เพราะเทโอตัวเดียวก็ได้ใครจะเป็นเอ้าชนะเฉยอีชิตวิทีมนี้คล้ายๆกันเลยเว้ย เชงคงนะ อันนี้สวนมาฮะเชงคงนะ <laughs> เฮ้ยมันสลับ information นะ ทะลุ buff ด้วยแต่ก็มีตัวเดียวที่เดือดร้อนนะฮะ เชงคงนะฟิว เฮ้ยไม่น่ารีบใส่เลยน่าจะเร่ง turn ก่อนแย่มากฮะท่านี้คือ มันมีตัวกันสถานะมันเลยไม่ติดนะถือว่ากินครั้งกินฮิตไปแล้วกันนะ สวนไปอ่ะ ซาชิมิมาฮะ ซินเวียเราอาจจะติดไป ติดจริงๆด้วยแล้วทันทีก็สวนใช่ไหมนั่นแหละ เฮ้ยเราโดนกองหมดวะ <laughs> มันลบฮะใครจะเปิด skill เราก็ต้องลุ้นละไอ้นี่นะก็ดีอยู่เพราะมันไม่ค่อยแรงมั้งนะ เชงคงนะฟิว มันติดตันได้แล้วใช่ไหม เฮ้ยยังว่ะเฮ้ยแต่ damage โอ้ยรุนแรงรุนแรงหายไป3เฮ้ยเปิดโดนจอนฮีนี่จอนฮีตายเนี่ย เอ้า ไม่โดนจอนฮีก็ถือว่าดีฮะโอ้เอ้า <laughs> skill ไม่โดนฮะแต่อันนี้โดนแทนนี่ปกติ เฮ้ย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 ลุ้นว่ะมีการลุ้นฮะเพราะว่านั้นมีตัวเร่ง turn ฮะ เฮ้ยถ้าเกิดไม่ติดนี่ใส่ skill นี้ไปก็ทำให้มันเดือดร้อนได้อยู่เนี่ย เฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละ skill เวก ต้องนี้อ่ะ พิว ชนะฮะ อย่านั่นแหละ มีอันนี้ฮะเมลคิเล่ เปิดก่อนฮะโอ้ยเราต้องเปิด skill ก่อนว่ะ ไดชิขึ้นมึก ปิ้วปิ้ว นี่สไปเลื่อนหมดฮะ มันก็สวนมานี่เปิดเกาะถือว่าเสีย turn ไป เราเร่ง turn ไปฮะถือว่า ไฟตายไปแล้ว แต่อันนี้ยังไม่หายนะฮะไอสถานะมัน เราต้องเร่ง turn ให้มันหายก่อนมันถึงจะติดสถานะได้ โดนซินเวียไม่เป็นไรฮะซินเวียเกิดใหม่ได้ เปิดใบไปแต่ก็ไม่ติดนะฮะแต่ไอ้นี่เดือดร้อนนะไอ้เมลเค <laughs> ผมเรียกงี้อ่ะมันโดนกวนตีนดีเมลเค <laughs> เฮ้ยมันติดเดทด้วยยันฮีมันอ่ะอันนี้เปิดเร่ง turn มาว่ะ ยันฮีสวนน่ะเอายันฮีมันตายไปแล้วฮะ เราลบ buff ทีนี้อีวานก็เปิด skill ใช่ไหม ใส่ใครเอาเดล เดลเกิดใหม่ฮะเดลเกิดใหม่ เย้ เฮ้ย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 เดลเราจะตายอีกครั้งนะฮะ เพราะว่านี่มันได้ skill awake แล้วไม่ใช่แค่เดลนะน่าจะเป็นไอ้นี่ด้วยชื่อว่าคิเลียว ลาก่อย <laughs> เฮ้ยแต่เรายังเหลือรอนฮีกับไอ้นี่อยู่ฮะซึ่งเป็น damage ที่แรงแรงมาก นี่ปิ้วมึก อุ้ยโดนสะท้อนมาตายเอง What the fuck เอ้า ชิบหายแล้วฮะ โอ้มันเปิด skill awake มาฮะแต่ไม่น่าจะเป็นอะไรกับ undead ถึงสถานะจะแรงก็จริงฮะแต่ undead ไม่น่าจะเป็นอะไร เปิด skill ล่างไปน่าจะเจ็บปวดอยู่เจ็บปวดเจ็บปวดไง เอาไม่เกิดใหม่วะโอ๊ยติดช็อตแพ้แล้วฮะ <laughs> ลาก่อย ลาก่อยเลยฮะ เปิดรั่วมาอีกนะฮะ โดนไป 13,000 ก็ <laughs> แพ้ตาสุดท้ายก็ไม่เป็นไรนะถือว่าชนะ 5-6 รอบติดกันนี่คือไม่ธรรมดานะ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ขอให้ทำอีกก็ได้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดผู้ติดขัดหรืออะไรยังไงที่ทำให้คุณไม่พอใจก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะฮะคือเมื่อกี้ผมสังเกตมาผมจะพูดแบบ มันชื่อว่าอะไรวะแบบเนี้ยคือเป็นบ่อยมากฮะ มันก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันโอเคแค่นี้แหละฮะ adios บุย